สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามเซลแมนครับผม วันนี้มาพ้อกันบรรยากาศแลงๆ บ่ายๆ นะครับ บรรยากาศดีๆ แสงกำลังงามครับผม บ่ฮู้ว่าจะถ่ายหยังเนาะครับ ถ่ายไปทุกรุ่นแล้วนะครับ สำหรับมือสองก็เลยว่าจะพามาเบิ่งหน้าร้าน แล้วกะจะพาคุยเรื่องโปรรถใหม่นะครับผม ว่าทำความเข้าใจ โปรมันมาใหม่หลายรูปแบบนะครับ รุ่นน้อยก็มีนะครับเด้อ รุ่นน้อย B24 21 27 นะครับ มีเบิดเลย ตัวเปล่าก็มีครับ B21 ผู้ใดอยากได้ B21 เข้าร่องนะครับ ตอนนี้แสนปลายได้เลยนะครับ บ่เอาผานเนาะ เอาตัวเปล่าไปเลยนะครับ B21 ตัวเปล่าประมาณแสนปลายนะครับ สิได้อยู่ประมาณ 185,000 185,000 ประมาณนี้ครับ เฉพาะตัวรถเปล่าๆ เลยเด้ครับ นี่ครับ ดาวน์ได้ครับ ดาวน์ได้ หรือว่าจะซื้อสด แนะนำซื้อสดไปเลยครับ M60 ก็ขายไปแล้วคันหนึ่งครับ ลูกค้าภาคเหนือเพิ่นจองไปแล้ว รุ่นใหญ่ก็มีอยู่นะครับเด้อ ยังอยู่ บ่ว่าสิเป็น 49 ก็ขายไปหลายแล้ว พวกรุ่นจองก็มีนะครับ 760 8595 นะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0610244343 ครับ เดี๋ยวเรามาเว้ากันเรื่องโปรโมชั่นรถใหม่กันนะครับ นี่รถใหม่เราเพียบนะครับ รถใหม่นี่มีพร้อมส่งเลยนะครับ พวกตู้แอร์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ตู้แอร์ หรือว่าจะเป็นชุดบุ้งกี๋นะครับ พู้นอยู่ฝั่งพุ้น ซูมได้บ่เนี่ย ซูมได้ครับ นี่บุ้งกี๋เราก็มีครับ ล่าสุดก็ลง 50 แรงไปครับ สำหรับชุดบุ้งกี๋ กล่องสั่น นี่ครับผม เฮามาเว้ากันเรื่องโปรโมชั่นรถใหม่ครับผม บ่ได้ลงโดนแล้วล่ะรถใหม่ เดี๋ยวเฮาคุยโปรโมชั่นกัน เอาหม่องนี้แดดแฮงครับ ตั้งแต่รุ่น B นะครับ รุ่น B อยากได้ดาวน์ต่ำๆ อยากฟรีดาวน์ สอบถามได้ครับผม รุ่น B รุ่นน้อยนะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาเป็นรุ่น L นะครับ L32 นี่ก็ฟรีดาวน์อยู่แล้วครับ ฟรีดาวน์เบิดปีครับ L3218 SP ฟรีดาวน์อยู่เบิดปี แล้วก็จะเป็น L40 เริ่มต้น ผมให้ดาวน์ที่ 5,000 บาทนะครับ 50 กับ 5,000 บาทนี่ครับ 40 คันบนคันล่างมีเบิดครับ อยากได้ มีทั้ง 40 แรง 50 แรงนะครับ มีเบิดเลยนะครับ คันบนคันล่างอยากได้รูปแบบใดสอบถามได้ครับ รูปแบบโปรโมชั่นนะครับ ตามจริงมันก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 7% เนาะ 7% แต่ว่ามีส่วนลดให้ เขาก็เลยได้จ่ายแค่ 5,000 จังซี้นะครับผม หรือว่าลูกค้าเก่าครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกท่านเลยนะครับ สำหรับลูกค้าเก่าหรือลูกค้าเก่ายี่ห้ออื่นครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆที่เข้ามาใหม่ก็คือโปรโมชั่นลูกค้าไร่อ้อย โปรโมชั่นลูกค้าไร่อ้อยดาวน์เริ่มต้น 10% ผ่อนรายปี เริ่มจ่ายเดือนมีนาปี 68 นะครับ ใช้ฟรีไปเลยปีกว่านะครับ เริ่มจ่ายงวดแรก งวดใหญ่งวดแรกเดือนมีนาคมปี 2568 สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าที่ส่วนลด 0.5% ลูกค้าเก่าทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าอย่างเกรด A หรือเกรด B นะครับ จะเป็นผ่อนรายปีปกติเลยเด้อครับเด้อ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ส่วนลดดอกเบี้ยแค่ 0.5% หรือลูกค้าใหม่นะครับ ใส่โปรไฮ่อ้อยนะครับ ไปเริ่มจ่ายงวดแรกเดือนมีนาปี 68 นะครับ ข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับ สอบถามได้ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังส่วนตัวเลยนะครับ ว่ามันดีจั่งใดเสียจั่งใด เป็นหยังลูกค้าเก่าเป็นหยังคือเริ่มผ่อนมีนาบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในส่วนตัวดีกว่านะครับ <laughs> ในพื้นที่ส่วนตัวดีกว่านะครับ โทรมาสอบถามหรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้นะครับเด้อ นี่ ภาษาเฮาแค่ปลูกอ้อยนะครับ ปลูกเท่าใดก็ได้นะครับ แล้วก็ดาวน์ 10% นะครับ งวดแรกไปจ่ายพู้นเลยครับ เดือนมีนาคมปี 2568 นะครับ แบบบ่มีงวดย่อยพร้อมเด้ครับ บ่มีงวดย่อยพร้อม บางคนก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผู้ใดปลูกอ้อยเอาไปเลยครับ ผมจะให้ฟรีดาวน์ไป บ่ต้องจ่ายหยังเลย ไปถ่าจ่ายเดือนมีนาคมเลยครับ รุ่น L เอามาเลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ โปรดีๆ จังซี่นะครับ คุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ฟรีดาวน์เลย รับรถ 0 บาทเลยครับ รุ่น L ไปเลยครับ ผู้ใดอยากได้ทักเข้ามา แล้วก็ตัว MU 49 นี่ก็ MU 49 ก็ดาวน์แค่ 15,000 นะครับ ดาวน์ 15,000 57 คือกันนะครับ ดาวน์ต่ำๆ ครับ ดาวน์ถูกๆ เลย โปรที่เฮ็ดอ้อยครับ ดาวน์ 10% ครับ ดาวน์ 10,000 15,000 เอามาเลยครับ ผู้ใดอยากดาวน์เท่าไหร่ มาต่อรองผมได้เลยครับ รถใหม่ครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ เลือกได้เลย ผู้ใดอยากได้อุปกรณ์หยังแหน่ เลือกมาเลยครับ โทรมาสอบถามก็ได้ครับ 0610244343 ครับ รถเฮามีหลายครับผม เต็มร้านเลยครับ มีเต็มร้านเลย แต่ว่าเครื่องอัดฟางตอนนี้จะขาดตลาดนะครับ เริ่มจะขาดตลาดเด้อครับเด้อ เครื่องอัดฟาง ใช่อยู่ ผมได้ขายไปแล้วสามเครื่อง ก่อนที่มันจะขาดตลาดเนาะครับเนาะ ก็โอเคอยู่นะครับ รุ่นใหญ่ก็มีครับ บ่ว่าจะเป็น M62 MU55 แล้วก็ M75 M88 M98 ครับ อยากได้รุ่นใด ดาวน์ถูกๆ ครับ ดาวน์ถูกๆ ใหญ่อยู่ แต่ว่าดาวน์ถูกนะครับเด้อ สำหรับลูกค้าเฮ็ดอ้อยนะครับ ดาวน์ถูกได้เลยนะครับ หรือว่าผู้ใดบ่เฮ็ดอ้อยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ ถ้าเป็น MU ลงไปนี่คือดาวน์ต่ำได้อยู่แล้วครับ ดาวน์ 10% 7% ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นรุ่น M62 ขึ้นไปนี่ ถ้าบ่เฮ็ดอ้อยก็ต้องดาวน์ 15% 20% นะครับ ผู้ใดอยากได้ฟรีดาวน์รุ่น L นะครับ ทักมาครับผม แล้วก็ผู้ใดปลูกอ้อยนะครับ เริ่มผ่อนงวดแรกเดือนมีนาคมปี 68 เลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมเฮ็ดโปรให้ แต่ว่าสำหรับลูกค้าเก่าที่เป็นเกรด B กับเกรด A นะครับ จะเป็นรายปีปกตินะครับเด้อ ก็คือว่าขวบปีได้จ่ายนะครับ จะบ่ได้โปรแบบยาวคือเขานะครับ ระยะยาวคือเขานะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยโทรมาสอบถามกันได้นะครับ M70 ก็มีนะครับเด้อ มีหลุดรอดเข้ามานะครับ M70 ใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ โดนๆ จะมีมาเทื่อครับ M70 รุ่นน้อยนะครับ รุ่นน้อย รุ่น B รุ่นน้อยๆ จังซี่ก็อยากได้ฟรีดาวน์ทักหาผมเลยครับ ผู้ใดบ่อยากเสียเงินออก ฟรีดาวน์ไปเลย รับรถ 0 บาท ส่งฟรีฮอดบ้านนะครับ นี่ รถเกี่ยวนะครับ ผู้ใดอยากได้รถเกี่ยวไปใช้งานด่วนๆ นะครับ เอารถเกี่ยวใหม่ไปเลยครับ ตอนนี้มือสองบ่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันตุลาแล้ว กลางเดือนตุลาแล้วนะครับ คันถ้าจองมือสองนี่ตอนนี้บ่ทันแล้วนะครับ มันต้องจองไว้เป็นเดือนแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มเอาไปเฮ็ด กว่าสิได้ส่งก็อยู่ประมาณเดือนหน้านะครับ ที่ขายไว้นะครับ คันจองตอนนี้มือสองนี่คิดว่าเฮ็ดบ่ทันหรอกครับ ต้องเอาเป็นใหม่ไปเลยครับ ผมผ่อน มีช่วงเดือนนี้นะครับ ที่ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการผ่อนคือยังรถแทรกเตอร์นะครับ คือสิเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย คือปีละงวดใหญ่เทื่อเดียว ปีหนึ่งงวดใหญ่เทื่อเดียวนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางปีจะเป็นงวดใหญ่สองเทื่อสามเทื่อนะครับ งวดใหญ่แล้วงวดใหญ่อีกจังซี่นะครับ มันก็สิจุกจิกแหน่ อันนี้ก็คือมีงวดย่อย แล้วก็มีงวดใหญ่เทื่อเดียว หรือผู้ใดบ่อยากจ่ายงวดย่อยก็ฝากจ่ายได้นะครับ ลูกค้าใหม่ก็ดาวน์เริ่มต้น 30% ครับ รับรถอยู่ประมาณ 200,000 ปลาย แต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็เช็คตามเกรด เกรด B เกรด A ก็ดาวน์แค่ 10% เริ่มต้น 10% หรือว่าเกรด DC ก็ดาวน์เริ่มต้น 20% ครับ ผ่อนรายปีมีงวดย่อยได้นะครับผม โปรโมชั่นสำหรับรถเกี่ยวแล้วก็โปรอื่นๆ นะครับ มันหลายอยู่ครับผม แต่อาจจะแจ้งได้บ่เบิดหรือว่าเว้าได้บ่เบิดเนาะ คลิปมันก็สิยาวไปนะครับ สำหรับรถใหม่นะครับ มีเบิดนะครับ ผู้ใดอยากได้รถไวๆ รถงามๆ โปรดีๆ ยาวๆ จังซี่นะครับ โทรมาสอบถามได้ที่ 0610244343 ครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม แอดไลน์มาก็ได้นะครับเด้อ อยากได้มือสองรุ่นใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ สำหรับรถคีบที่เพิ่นขอเข้ามา เดี๋ยวจัดให้นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ